เตาแก๊สปิคนิคมีเปลวไฟสีแดงพ่อบ้านพาซ่อมมีวิธีการแก้ไขครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อบ้านพาซ่อมงานซ่อมเครื่องใช้ภายในบ้านเป็นเรื่องง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับวันนี้พ่อบ้านพาซ่อมยังมีปัญหาเรื่องของเตาแก๊สปิคนิคนะครับมีเปลวไฟสีแดงนะครับทำให้เวลาที่เราจะต้องหุงต้มนะครับจะต้องใช้หม้อนะครับก็จะมีเขม่าติดที่ก้นหม้อนะครับอย่างที่เคยบอกกับเพื่อนๆเอาไว้นะครับสาเหตุที่ทำให้เปลวไฟมีสีแดงนะครับสาเหตุหลักๆก็มีสองสาเหตุด้วยกันก็คือปริมาณอากาศที่เข้าไปผสมกับแก๊สนะครับไม่เพียงพอนะครับทำให้เกิดการเผาไหม้ที่แก๊สเพียงอย่างเดียวนะครับก็ทำให้มีเปลวไฟสีแดงนะครับ ครับอีกหนึ่งสาเหตุก็คือจะมีเศษอาหารนะครับหรือว่าเขม่านะครับติดที่ ด้านบนของฝักบัวนะครับเนื่องจากเราเปิดใช้เวลานานนะครับก็จะมีเขม่าสะสมนะครับ ทีนี้เวลาเราเปิดเปิดแก๊สนะครับ ตัวเปลวไฟนะครับจะเข้าไปเผานะครับเศษสนิมเศษเขม่าต่างๆด้านบนของฝักบัวนะครับทำให้มีเปลวไฟสีแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธี แก้ปัญหาและก็ดูสาเหตุที่แท้จริงกันเลยครับเพื่อนๆปิดแก๊สก่อนครับ ถอดฝักบัว ออกมาเช็คก่อนครับเพื่อนๆใช้ผ้ารองหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เปิดแก๊สแล้วมันยังร้อนอยู่นะครับ อ่าเปิดได้แล้วครับเพื่อน ก็มาเช็คดู รูอากาศนะครับรูอากาศที่เข้าไปผสมกับตัวแก๊สนะครับ ก็ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้แหละครับที่เป็นรูอากาศเข้านะครับ จะเข้าไปผสมกับตัวแก๊สนะครับ เนี่ย ถ้ามีเศษสิ่งสกปรกเข้าไปอุดตันนะครับอาจจะเป็นไขมันเศษอาหารต่างๆนะครับเข้าไปอุดตันทำให้อากาศไม่สามารถเข้าไปผสมกับตัวแก๊สได้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เปลวไฟมีสีแดงได้นะครับก็ให้เพื่อนเช็คดูครับ ใช้ผ้าเช็ดก่อนครับเพื่อนยังร้อนอยู่นะครับ ดูแล้วก็ไม่มีอะไรเข้าไปอุดตันนะครับเพื่อนๆก็จะไปอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับตรงนี้จะมีเขม่าสีดำนะครับเขม่าเนี่ยครับถ้าเกิดการสะสมนะครับเวลาที่เราเปิดไฟนะครับเปลวไฟจะเข้าไปเผาตรงเนี้ยทำให้มีเปลวไฟสีแดงนะครับวิธีแก้ปัญหาก็คือเราจะใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดนะครับใช้กระดาษทรายขัดเพียงอย่างเดียวสนิมมันหลุดยากนะครับเพื่อนๆ เราจะใช้น้ำยาขจัดสนิมนะครับฉีด เข้าไปนะครับ นะครับขัดสนิมไล่สนิมออกนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดเลยครับ เสร็จแล้วใช้ผ้าเช็ดให้สะอาดครับ เช็ดให้แห้งด้วยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใช้น้ำยาขจัดสนิมนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ก็คือจะมีสารไวไฟอยู่นะครับ ก็ จะเป็นอันตรายได้นะครับสำหรับ เตาแก๊สของเพื่อนๆนะครับ จะมีอาการไฟไม่แรงร่วมด้วยนะครับ ก็สามารถใช้นะครับลวดนะครับ เล็กๆนะครับ ลวดสายไฟนะครับแยงเข้าไปในรู นมหนูตรงนี้นะครับ เล็กๆตรงนี้นะครับ แยงเข้าไป ก็จะทำให้แก๊สมีความแรงเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้ก็พ่อบ้านพาซ่อมก็ไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับ จึงไม่ได้ใช้ลวดแหย่นะครับ ตอนนี้ก็จะประกอบแล้วก็ทดลองให้เพื่อนๆได้ดูครับ ก็หมุนฝักบัวครับ หมุนฝักบัวเข้าครับ เป็นเกลียวปกตินะครับ หมุนขวานะครับ วิธีจุดเตาแก๊สปิคนิคของผมก็คือ จะเป็นอย่างนี้ใช้ปืนยิงให้มีเปลวไฟออกมาก่อน แล้วค่อยเปิด แก๊สนะครับ นี่ครับ ใช้ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเปลวไฟจะมี สีเขียวนะครับ ไม่ค่อยแดงแล้วครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ครับ วิธีแก้ปัญหาครับ ก็เพื่อนๆชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อม แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ